วิดีโอตอนนี้เป็นหน่วยที่ 4 เป็นเรื่องเกี่ยวเรื่องของการสร้างสื่อ AR แบบ Widgets หลังจากที่เราได้สมัครเข้าใช้งานแล้ว ทั้งแบบ Education แบบ Hobby นะงานอดิเรกเสร็จเรียบร้อยละ เราสร้างรูปโปรไฟล์ของเราเรียบร้อย ติดตั้งแอปพลิเคชัน Zappar จริง Zappar บางคนบางท่านก็อาจจะเรียกว่า Zap AR นะ <coughs> Zap AR แต่ทีนี้เราจะย่อให้เหลือ 2 เราจะเรียกง่ายๆ Zappar ก็ได้หรือ Zap AR ก็ได้ แต่ในที่นี้ก็จะเรียก Zappar ก็แล้วกันนะครับ ในหน่วยที่ 4 ก็จะประกอบด้วยเรื่องของการเตรียมสื่อรูปภาพนะเดี๋ยวเราจะเตรียมรูปภาพไว้รูปที่เราจะใช้ในการเรื่องของการสร้าง Center Image เป็นรูปเราก็ได้นะหรือรูปใครก็ได้ หรือรูปที่เกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องที่เราหรือธุรกิจที่เรากำลังจะทำ 2. การสร้างสื่อ AR แบบ Widgets นะรูปแบบการสร้างสื่อ AR แบบ Widget เป็นอย่างไรบ้าง การเปลี่ยนสี Zap Code การสร้าง Center Image การใส่เสียงพื้นหลังนะ <coughs> เดี๋ยวเราไปสู่เว็บไซต์ของ <coughs> ก็เว็บไซต์ Zappar นะครับ Zappar โอเค เข้า zappa.com เราก็เลือกอะไร products แล้วก็ ZapWorks แล้วก็ล็อกอินเข้าไปใช้ คลิกที่ Login with Google เราก็เลือกอีเมลที่เราสมัคร เข้ารหัสผ่านเราเข้ารหัสผ่านเสร็จเรียบร้อยยังเหลืออยู่ 5 ยังไม่ได้ใช้เลยเดี๋ยวเราจะเริ่มใช้กันละนะเราก็คลิกที่ตรงนี้ก็จะมีเครื่องหมายบวก ตอนนี้เราจะเป็นว่างเปล่ายังไม่มีโปรเจกต์เลยนะเราก็คลิกที่ตัวนี้ New Project เราก็คลิกไป เสร็จแล้วเราจะมีให้เลือกเห็นไหมจะเลือกแบบ Studio แบบ Designer แบบ Universal SAR แล้วก็แบบ Widget ตอนนี้ในรายวิชานี้เราจะเรียนแบบ Widget กับแบบ Studio นะเราก็คลิกที่ Widget ก็จะขึ้นจุดตรงนี้วงกลมตรงนี้นะพอเราคลิกที่จุดเสร็จแล้วเราก็ขั้นตอนต่อไปก็คลิกที่ next step พิมพ์ชื่อโปรเจกต์ของเราก็ได้นะ พิมพ์ชื่อโปรเจกต์ของเราก็ได้ เราก็จะพิมพ์อะไร work 1 ก็ได้เนาะ AR work 1 AR work 1 AR work 1 นี้ก็ได้ แล้วก็เราก็เลือก จะมีให้เลือก ตรงนี้ในรูปแบบนี้จะมีให้เลือกแบบเดียวคือ Zap code เราเรียกว่าตัว trigger ตัวที่เราจะเอาไปส่องนะ เราเรียกว่า trigger นะ แล้วก็คลิกไป ก็จะขึ้นจุดตรงนี้ แล้วก็จะเป็น create project เราก็ให้คลิกที่ create project เดี๋ยวรอสักครู่ตอนนี้ก็จะเหลือ 4 แล้ว เห็นไหมครับ ผิดได้5โปรเจกต์ เหลือ 4 แล้ว เราก็จะมีนะ ตัวนี้เราจะทำอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันเราก็คลิกที่นี่ครับ Open นะ คลิกที่ Open Widgets นะ เราจะสร้าง Widget ตัวนี้ ตรงนี้จะขึ้น add some color นะ ให้เราเปลี่ยนสี button เราเปลี่ยนสีอะไรเนี่ย เดี๋ยวเรา next tip next tip เนี่ยก็จะมีทิปแนะนำเราไปเรื่อยๆนะ เราก็ปิดไปก่อนก็ได้นะครับ สังเกตว่าแบบ widget เนี่ยจะมีอยู่ประมาณ 1 2 3 4 5 6 7 แบบ แบบ image แบบ photo album นะอัลบั้มรูปภาพ แบบวิดีโอ แบบ sound แบบ contact แบบ calendar event แบบ contact นี่ก็คือเรื่องของการติดต่อ calendar event ก็คือปฏิทินกิจกรรมนะ web link ก็เชื่อมโยงกับเว็บไซต์ต่างในหน่วยการนี้ <coughs> เราก็จะเลือก เดี๋ยวเราค่อยเรียนรู้ในหน่วยต่อไปจะให้รู้ว่ามันมีอะไรบ้างแบบ widget นะครับ เสร็จแล้วเราก็มาเราจะลองเปลี่ยนสี Zap Code นะเปลี่ยนสี Zap Code กัน Zap Code ก็คือตัวนี้ เห็นไหมที่เราจะใช้ส่อง ถ้าเราปริ้นขาวดำเราก็ไม่ต้องไปเปลี่ยน แต่ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนสีก็ได้ให้มันสวยงาม แต่ถ้าเราเปลี่ยนเราก็คลิกที่ตรงนี้ Pick Color นะ Pick Color ก็จะขึ้นกรอบ Pick Color ตัวมากล่องเขาเรียกอะไร หน้าต่างสำหรับเลือกสีสมมติเราเลือกสีแดงนะครับ แล้วก็คลิกจะเป็นสีแดงใช่ไหมแล้วก็คลิกที่ Apply ก็รอสักครู่ ก็จะเปลี่ยนเป็นสีละ ถ้าเราจะต้องการสีใหม่เราก็เปลี่ยนไป แต่ในนี้เอาสีแดงก็ได้ หรือต้องการเปลี่ยนก็ได้ก็คลิกอีกนะ อันนี้คือการเปลี่ยนสีของ Zap Code เราเรียกว่า Zap Code ต่อไปเราจะสร้างรูปภาพตรงนี้นะ เอารูปภาพเวลาเราไปส่องตัวนี้จะขึ้นโชว์รูปภาพของเราหรือเป็นวัตถุสิ่งของอะไรที่รูปอะไรที่เราต้องการก็ได้นะให้เราคลิกที่ตัวนี้ เราเรียกว่าการสร้าง Center Image นะ Upload Center Image เราก็คลิกไป แล้วก็คลิกที่ Upload Image เราก็ไปเลือกรูปไว้ ผมเตรียมไว้นะ เอารูปไหนดีสมมติรูปนี้ เราก็คลิกที่ Open Uploading ก็คือกำลังรอการอัปโหลดอยู่ ปึ๊บแซบ ปรากฏขึ้นมาละ อันนี้เป็นรูปนะที่จะโชว์ตอนที่เราสแกนไป เรียบร้อย เมื่ออันนี้เราเรียกว่า Center Image นะครับ เราเลือกมาได้ <coughs> ต่อไปการใส่เสียงพื้นหลังตรงนี้ เราสามารถที่จะใส่เสียงพื้นหลังเป็น Background Sound ตรงนี้ คือถ้าเราไม่เลือกก็จะเป็นเสียง default ที่เขามีให้อยู่แล้ว ที่โปรแกรมมีให้อยู่แล้ว นะ แต่ถ้าเราต้องการเสียงใหม่เราก็คลิกที่ตัวนี้ไปที่ Upload Sound เราก็ไปเลือกเสียง เป็น Sound นะเราก็เลือกเสียงที่เรา ดาวน์โหลดมาทีนี้เสียงนั้นจะต้องไม่ <coughs> ไฟล์จะต้องไม่มีขนาดใหญ่มากนะก็ต้องเป็นเสียงบรรเลงประกอบ โอเค นะอันนี้ก็สามารถที่ใส่เสียงได้ ถ้าเราไม่เอาก็ปิดไป ก็สรุปก็คือว่า พอเราในการสร้าง Zap นะสร้างสื่อเสมือนจริงด้วย Zappar ตัวนี้นะครับ หรือ Zap AR ตัวนี้ แบบ Widget นะแบบ Widget นะครับ แบบ Widget ก็จะมีอยู่ 1 Image ก็คือรูปภาพ 2 Photo Album 3 วิดีโอ 4 Sound เสียง 5 Contact ติดต่อ การเชื่อมการติดต่อ Calendar Event ก็คือ ปฏิทินกิจกรรม แล้วก็ Web Link ตัวนี้เดี๋ยวในหน่วยการเรียนต่อไปเราจะเรียนเรื่องของ Image กับ Photo Album ในที่นี้เราเรียนรู้เกี่ยวเรื่องของการสร้างการเปลี่ยนสี Zap Code การเปลี่ยน รูปภาพตรงเป็น Center Image แล้วก็การใส่เสียง Background ก็เดี๋ยวเราจะไปสู่กันต่อไปในหน่วยที่ 5สำหรับหน่วยที่นี้เราออกจากนี้ไปก่อนทุกครั้งเนาะแล้วเดี๋ยวเราเข้ามาใหม่ สำหรับหน่วยที่ 4 พอแค่นี้นะครับ พบกันหน่วยที่ 5 สวัสดีครับ